こんにちは。本日、日本の高級車車ご案内させていたします。สวัสดีค่ะ แอปเปิลอยากจะพาทุกคนมาดูรถแบบ Luxury สัญชาติญี่ปุ่นค่ะ คันนั้นก็คือ Honda Accord ค่ะ คันนี้ Apple เพิ่งได้มาเลยค่ะ สดๆ ร้อนๆ ป้ายแดงแล้วก็เครื่องยนต์ก็ยังร้อนอยู่เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 2024 ค่ะ ซึ่งเลขไมล์ก็คือแบบว่าแค่ 2,000 กิโลเท่านั้นเองอะ Apple อยากจะพามาดูรอบๆ แบบละเอียดเลยล่ะค่ะ ตัวแม็กนะคะก็คือเป็นก้าน 5 ก้านแบบสวยงามตามท้องเรื่องของสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ค่ะ ประตูเป็นแบบ Honda Keyless ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเราจะสามารถไม่ต้องถือกุญแจในมือเลยนะคะ ล็อกค่ะ และถ้าจะเปิดนะคะ แป๊บหนึ่งนะให้เขาหายใจก่อน เอา เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือภายใน อยากให้ดูห้องผู้โดยสารด้านในมาก แสงสีสวยมากๆเลยก็คือเป็นแบบ ambient light แบบสีแดงเลยนะ สวยจริงๆ แล้วดูตัวเบาะเขาสิ เป็นแบบภายในนี่คือตกแต่งเป็นแบบสีเมทัลลิกเลยนะคะ แล้วก็เบาะเป็นลาย3มิติ ที่สำคัญดูสิ ตัดขอบสีแดง เก็บรายละเอียดให้เยอะไปอีก เดี๋ยว Apple จะเข้าไปนั่งให้ดูนะคะ นี่ โอ้โห ตัวเบาะ หลังคือนุ่มมากๆ แล้วตัวนี้ดูสิ สามารถปรับระดับได้ทั้งหมด 8 ระดับเลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าปกติเลย โอ้ยสบายมากเลยอะ คือ Apple เป็นคนที่เวลาขับรถอะตรงนี้บางทีมันจะปวดหลัง แต่คันนี้คือเขา support ความนุ่มแล้วก็ความตรงนี้ของเขาไม่รู้เรียกว่าอะไร คือมัน support หลังพอดีเลยอะดีมาก Apple จะลองสตาร์ทให้ดูนะ โอ้โห แอร์เย็นมาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วดูสิระบบช่องแอร์ของเขาอะ ดูไฮโซมากเลย ดูแบบเก๋ๆวินเทจเลยนะคะ ภายในเนี่ย Apple เป็นคนที่ชอบเก็บรายละเอียดรถ Apple มีความรู้สึกว่าการที่เราขับรถเนี่ย แล้วถ้าภายในเขาตกแต่งออกแบบดีไซน์ดีเนี่ย ภายนอกและเครื่องยนต์ไม่ต้องสืบเลย คือมันดีมาก หน้าจอตรงนี้นะคะ ประมาณ 12.3 นิ้วนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนเลยค่ะ แล้วก็ สไลด์ได้แบบถนัดมือมากๆนะคะ ส่วนคันนี้ก็จะมีแบบโหมดการ ขับขี่เครื่องยนต์จะเป็นแบบสปอร์ตก็มีนะคะ มีให้เลือกมากมายตาม สมรรถนะของรถยนต์ที่เราต้องการขับขี่นะคะ คันนี้มีส่วนบุคคลด้วยค่ะ individual นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เลื่อนง่ายๆค่ะ เป็นปกติหรือเป็นแบบ eco คือรักษาแบบสภาพแวดล้อมก็ได้นะคะ เนี่ยดูสิสะดวกสบายมากๆเลยอ่ะ เนี่ยจะเป็นแบบออโต้ หรือจะเป็นลดอุณหภูมิ คือเขาลูกเล่นเขาเยอะมากๆเลยชอบตรงนี้ชอบความเป็นญี่ปุ่นตรงนี้เขาให้ความสะดวกสบาย ลูกเล่นเยอะแพรวๆและที่สำคัญคือราคาคือดีมากเดี๋ยว Apple บอกท้ายคลิปนะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ตาม Apple มาดูก่อน อันนี้ Apple จะพามาดูข้างในค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะ ก็เหมือนเดิม ที่สำคัญดูสิ VIP มากนะ รถเขาแค่เป็นลักษณะ medium car นะ แต่เขาใส่ใจในเรื่องของการให้ม่านบังแดดด้านหลังด้วย สบายมาก ๆ แล้วดูดิ ประทานโทษกล้วยทอด นั่งดีมาก อารมณ์คุณหนู ไปทำงานได้เลยนะคะนี้ โอ้โห สบายมาก คือเบียดเสียดยัดกันเข้ามาเลยค่ะ คันนึงนั่งกันได้ต้องมีประมาณ เอาตัวแบบไซส์ขนาด Apple นะ ต้องมีด้านหลัง 6-7 คนเลยนะ ยัดกันเข้ามาได้เลย
Nope.
จริง ๆ ไม่ได้หรอก ภายด้านหลังค่ะ สปอยเลอร์เบาๆ ดีไซน์ให้มันดูmatch กันมากกับไฟด้านหลัง คือตัว Apple เองไม่ได้มีความรู้รายละเอียดลึกเกี่ยวกับตัวรถ แต่เรื่องของความเป็นดีไซน์ต้องบอกเขาเลยว่าเขาสปอร์ตแล้วก็luxury จริง ๆ นี่นะคะ เป็นระบบไฟฟ้า ข้างในก็ลงลึกไปหน่อยนี่ดูดิ กว้างมากคือดูขายังไม่ถึงเลยอะ่ะ สูง 157 แหละ ภูมิใจมากเลย เนี่ยดูสิ สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเวลาปิดค่ะ ออกแรงกันนิดนึง ไม่ต้องออกแรงเยอะ รถเขาแบบเก๋ๆ แค่นี้ดูดแล้ว เนี่ย ภายนอกสวยงามจริง ๆ คันนี้คือย้ำอีกทีค่ะ Honda Accord ปี 2024 รุ่น 2.0e นะคะ REVRS นะคะ คันนี้ Apple ให้ขายเลยค่ะ 1,598,000 บาทเท่านั้น ถูกกว่าออกป้ายแดงถึง 200,000 บาท 200,000 บาท 200,000 บาท ไม่มีใครช่วย Echo เองเลย คันนี้ย้ำค่ะ 1598 ยังไงแวะมาดูอยากให้เห็นรถตัวจริง สวยเกินปกเกินเบอร์แน่นอนคันนี้เอาจริง ถ้า Apple พูดไม่จริงนะ ให้พระลงโทษไปเลย วันนี้ Apple ต้องไปแล้วล่ะค่ะ ไปขึ้นเครื่องสำหรับวันนี้ bye bye アップルジュースどうぞよろしくお願いいたします。